นางร้ายสาวเปิดสินสอดงานแต่งทำไมไร้เงินเพชรทอง โบวี่อัฐมาเจ้าสาวป้ายแดง เผยคลิปรวมโมเมนต์ความทรงจำวันวิวาหวาน พร้อมเผยถึงสาเหตุที่งานนี้พานสินสอดไม่มีเงินเพชรทอง พร้อมเฉลยว่าพานสินสอดในวันนี้ไม่มีเครื่องเพชรหรือทองเลย แต่เป็นโฉนดที่ดินจำนวนห้าไร่และเงินจำนวนหนึ่ง ส่วนแหวนแต่งงานเป็นวงเรียบๆไม่มีเพชรประดับ โดยผู้จัดการส่วนตัวของโบวี่เผยว่าถูกใจเจ้าสาวมากๆ เพราะโบวี่เป็นสายอสังหาชอบสร้างบ้านและที่ดินผืนนี้เธอก็จะสร้างเรือนหออีกด้วย ทางนี้โบวี่อัฐมาควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจ ปูสุรนาถแผ่วพานชน ถือฤกษ์ดีวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจูงมือกันเริ่มต้นชีวิตคู่เข้าพิธีแต่งงานสุดชื่นมื่นที่โซรีสอร์ทสระบุรี บรรยากาศถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติในธีมริมเขา